นะ ชาน้ำเชี่ยวนะครับนะ กี้ลองเอาไอ้เจ้ารางดู ตัวเก่าเนี่ยเปลี่ยนรางใหม่ให้มัน ให้เขาไม่ใช่ให้มัน เพิ่มความยาวให้เขาไป จากเมตร 20เป็นเมตร 30วางอะไรไปลองมานิดนึงปีกค้างคาวเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนจากปีกเหล็กเป็นอลูมิเนียม 45 เซนครับผม ก็นี่ไงผลงาน ไอ้ทีแรกเอาโทรศัพท์ไป แล้วไม่มีที่ตั้ง ขาจับก็ไม่ได้เอาไปขาจับก็เอาออก ยิงแล้วหลุดไปตัว แล้วกลับไปใหม่เอาโทรศัพท์ทิ้งไว้ที่บ้าน ไปซัดมาซัด หนึ่งเมล็ด เข้าตรงนี้เล็งต่ำไปนิดนึงครับเผื่อต่ำไปหน่อย มันยังไม่คุ้นมือครับรางใหม่ นี่มันลอยขึ้นมาอย่างนี้ต้องเผื่อสูงๆกว่านี้หน่อย นี่ผมเล็งใต้ท้องครับตะกี้ เล็งใต้ท้อง
แม่ซื้อสีสว่างมาดีกว่าไปย้อม มันจะออก
เอาละครับผมหนึ่งเมล็ด
นิด
ครับ
โป๊ะ
ไซส์สวยใช้ได้ครับผม
สีทองไปย้อม กลายเป็นสีแดง
ครับขอบคุณครับผม